วันนี้มาบุกคลังลับของบริษัทเพชรยนต์กันค่ะ พาดูรถเข้าใหม่ รถเก๋งผ่อน สี่พัน กว่าบาท รถครอบครัวผ่อนเริ่ม เจ็ดพัน เท่านั้น ไม่ หกหมื่น หรือจะเป็นรถเก๋งตัวท็อปๆที่พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่ถูกอกถูกใจกันแน่นอน ดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถมือสองคัดคุณภาพเกรด A เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนี่เลยนะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเป็นคลังเก็บรถที่สามของพวกเรานั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่บอกเลยไม่ธรรมดาไม่เหมือนใคร อาจจะดูแปลกหูแปลกตากันสักนิดนึง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือเราจะเอารถมาตั้ง แล้วเราก็ถ่ายที่ backdrop เนาะแต่ว่าอันนี้คือเราจะพามาบุกคลังลับเลยนะคะอ่ะรถเข้าใหม่ รถที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพ ซึ่งลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ยังไม่ได้เคยเห็น แต่วันนี้เราจะพามาบุกเลยนะคะ ซึ่งอะไรที่เข้ามาใหม่ ๆ เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเลือกไปถูกต้องไหม แน่นอนทรายคัดไว้ให้แล้วค่ะ ความพิเศษเต็มคลิปแน่นอนทรายฝากพี่ๆทุกท่านรับชมคลิปนี้ให้จบ ไม่เสียเวลาในการดูรถแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ รถเก๋ง รถครอบครัวเนี่ยคือเข้าใหม่ไม่ประมาณ หกหมื่น แล้วฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นประมาณนี้ หรือจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถอีโคคาร์ที่อ่าไม่น้อยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใครๆหลายคนตามหา ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวทรายพาไปชมนะ โอเค ก่อนจะเข้าไปรับชมนั้นนะคะทรายฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม marketing ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ โอเค ขออนุญาตพาชมคันแรกคันนี้ คือเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ รถครอบครัวตัวท็อปเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่น โลเท่านั้น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆ หลาย ๆ ท่านบอกว่าน้อง Mobilio นะคะ หลายที่ขาย สามแสน กว่าบาท แต่คันนี้ขออนุญาตนิดนึงคุณพี่ต้องเปรียบเทียบเรื่องเลขไมล์ด้วย ไมล์ ห้าหมื่น โลใช้งานน้อยมาก แล้วได้เป็นตัวท็อป อัตราเร่งดี ฟังก์ชันครบครัน คันนี้ท็อปสุดในตารางแล้วนะคะ สวยมากเลย ตัวสีผิวพรรณคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะนะคะ สวยมากนะคะ เบาะด้านในเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง อันนี้คือเราไม่ได้เบิกกุญแจมาเพื่อที่จะมาเปิดให้พี่ๆดู แต่ว่าเดี๋ยวทรายจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะโทรหาแอดมินนะคะ หรือ แอด ไอ ดี พี วาย เอ่อ แอด พี วาย สี่สองสามหก ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ อ่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพสวยงามมากๆ แล้วก็จอทัชสกรีน กล้องทงกล้องถอยเซ็นเซอร์ มีไปครบๆเลย ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณสัก แปดพัน กลางๆ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนของคันถัดไปนะคะ Vios นี่ คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กล้องหน้ามีครบแล้ว ไฟนงไฟหน้า อันนี้คือตัวท็อปนะ ความพิเศษของตัวท็อปคือ อันนี้หนูจะบอกหลุดจอง นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปเลย ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ไมล์ หกหมื่นสองพัน กิโล ภายในได้เป็นสีทรงสปอร์ตมากๆ สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ กล้องหน้า ขออภัยค่ะ กล้องหน้ามีแล้ว อ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้องถอยมีติดไปให้ครบๆแล้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สีขาวสวยมาก คันนี้สภาพสีเดิมตั้งแต่ช่วงหน้ายันช่วงท้ายเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้รถที่ เออ เอาไปแล้ว service ไม่แพง สมมุติว่าเกิดแบบต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไรอะไรหาง่ายเลี้ยวเข้าอู่ไหนก็ซ่อมได้นะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นโอเคมาที่คันถัดไปนะคะยาริสรถอีโคคาร์รถที่เป็นแบบขวัญใจวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยพอมาเป็นโฉมนี้เขาก็เป็นแอร์แบ็กเจ็ดใบเนาะนะคะความปลอดภัยก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยคันนี้ราคาดีเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงผ่อนไม่ไม่หมื่นหกไม่หมื่นหกฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณเจ็ดเอ่อ แปดพัน กลางๆประมาณนี้นะคะไม่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนี่แคปรูปไว้นะแคปรูปไว้นะคะแต่ว่าตอนนี้นะเป็นทะเบียนเพชรบุรีอยู่ก็คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการโอนจากเจ้าของเดิมมาเป็นบริษัทเพชรยนต์นะคะพอโอนมาเป็นบริษัทเพชรยนต์แล้วจะได้ป้ายกรุงเทพมานะคะเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนป้ายใหม่ให้อ่ะโอเคขอ คันนี้ก่อนเหรอโอเคได้เลย อันนี้เป็นรถครอบครัวที่ ไม่ได้เป็นรถครอบครัวเป็นรถก็เป็นรถครอบครัวได้หรือถ้าไม่ไม่เดินทางกันเป็นครอบครัวก็ใช้งานอเนกประสงค์ก็คือได้อยู่ก็คือพับเบาะราบด้านหลังก็คือเป็นช่องเก็บของที่ขนาดใหญ่มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ Honda เอช อาร์ วี เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะคันนี้อ่ะเบาะนงเบาะหนังมีแล้วเรียบร้อยจอทัชสกรีนนะคะกล้องถอยเซ็นเซอร์มีไปครบๆแล้วนะคะราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน ไปปลายถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะได้รถอันนี้คือถือว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์หนึ่งที่อ่ะซื้อไปใช้งานไปปุ๊บเนี่ยราคามันไม่ตกมากสมมติพี่ๆท่านไหนที่คิดว่าเออซื้อรถไปแล้วเราอยากที่จะวางแผนที่จะขายต่อหรือซื้อไปอยากจะใช้ไม่นานแล้วไปขายต่ออะไรแบบเนี้ยสำหรับแบรนด์หลักเนี่ยคือราคาเขาจะไม่ร่วงนะคะซื้อไปไม่ไม่เจ็บมากประมาณนี้เนาะโอเคหรือจะเป็นสีดำ สีดำคันนี้ก็สวยมากนะเพราะว่าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันนะคะปี ยี่สิบ เหมือนกันแล้วไม่ สามหมื่น นะคะไม่ สามหมื่น พี่ๆท่านไหนอยากได้ เอช อาร์ วี สีดำนะคะคันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เมื่อสักครู่ ห้าสี่เก้า เพิ่มมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วไมล์มันน้อยลงไปประมาณสัก ห้าหมื่น โลถือว่าคุ้มมากๆนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน ไปปลายถึงหมื่นต้นๆราคาไม่ไม่ห่างกันมากแต่ได้รถที่แบบว่าคือตัวเครื่องยนต์เครื่องเครื่องเกียร์อะไรแบบนี้คือเหมือนกันหมดเลยแต่ไมล์มันน้อยลงนะคะแนะนำคันนี้นะแคปทะเบียนนี้ไว้ได้เลยนะคะสองเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเข้ามาทดลองขับนะคะกับทรายได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะย่านมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะคะโอเคมารถครอบครัวที่ผ่อนสัก เจ็ดพัน นะตามไฮไลท์ของเรานะคะนี่เลย Toyota Avanza นะคะรถเจ็ดที่นั่งที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้สำหรับคันนี้นะคะไมล์น้อยมากไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคันนี้ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า อี รถปี สองพันสิบเก้า นะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สาม เก้าเก้า ปี สิบเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ รถไม่เก่าเลย สภาพไม่เก่า ปีไม่เก่า ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะ ได้ไปเนี่ยคือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ภายในขออนุญาตส่อง โอเค ได้เป็นเบาะผ้า หนึ่งจุดห้า อี เบาะผ้า แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานก็คือครบแล้วนะ แอร์บง แอร์แบ็กมีนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้ หน้าจอวิทยุเป็นแบบทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะคะ จัดยอดได้เต็ม ฟรีดาวน์ได้ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่มั่นใจในเครดิตเครดิตของตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ แล้วก็ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ ค้าขายนะคะ เจ้าของกิจการ มีจดทะเบียนพาณิชย์หรือไม่มีจดทะเบียนพาณิชย์ก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอแค่โทรมาก่อนนะ เดี๋ยวสายให้คำปรึกษาแบบเต็มที่เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสอย่างแน่นอนนะคะ โอเค มาที่คันถัดมา รถ อีโคค่ะที่ใครๆหลายคนตามหามากนะนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี Sportech นะคะคันนี้คือเป็นตัวแต่งพิเศษด้วยตัว Sportech แต่งพิเศษนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่น โลนะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน เท่านั้นนะคะ ในส่วนของไฟนงไฟหน้าต่างๆเนี่ยคือไม่มีเหลืองเลย ไม่มีกรอบ ไม่มีกรอบ ไม่มีแตก ไม่มีรั่วซึมน้ำเข้าไม่มี ช่วงหน้านะคะ ตกแต่งแบบพิเศษเลยก็คือตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นแบบสีขาวปกติเนาะ อันนี้คือเป็นทรงกันชนหน้าที่มันเหมือนติดลิ้นติดสเกิร์ตมาอะไรแบบเนี้ย เพิ่มความหล่อเท่เหล่ท่อนะให้ผู้ขับขี่อย่างมาก แล้วผ่อนเบาด้วยนะ คันนี้ผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน เท่านั้น ตัวล้อตัวยางสภาพสวยมากนะคะ ยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone เลยนะ ปี สองพันสิบเก้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวยางทรายจัดการเปลี่ยนชุดใหม่ให้เลย กระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะกันทงกันศาสตร์คันนี้มีติดไปให้ครบๆมองแบบนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นขาวธรรมดาเนาะ แต่ว่า ดูอย่างเงี้ย คือสีจริงมันคือขาวมุกนะ ขาวมุกตัดด้วยชุดตกแต่งสีดำอ่ะ แล้วราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถที่ประหยัดการผ่อน ราคาประหยัด ประหยัดน้ำมันคันนี้เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรได้แบบสบายมากนะคะ พี่ๆท่านไหนถูกใจคันนี้ อ่ะ คันนี้ทะเบียน แปดแปดห้าสาม เลขสวยนะเซนซงเซนเซอร์ก็มีติดไปให้ครบๆแล้วนะคะ แปดแปดห้าสาม พี่ๆท่านไหนอยากได้นะคะ แอท พี วาย สี่สองสามหก มาได้เลยหรือ โทรหาแอดมินเลยด่วนแล้วโทรหาแอดมินตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แล้วก็แจ้งเลยว่าดูคลิปอัปเดตสต็อกลงสามกับน้องทรายมานะคะ เดี๋ยวทรายจะเป็นคนให้คำปรึกษาพี่ๆเอง โอเคนะคะ หรือจะเป็น Accord ไหม Accord โอเค อันนี้คือหลายหลาย segment มากนะวันนี้ไม่ได้แบบว่าเจาะแค่ segment เดียวนะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารฟังก์ชันครบเลยนะสำหรับคันนี้ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องอัตราดอกเบี้ยพิเศษ คันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่นะ เดี๋ยวทรายจัดให้เลยนะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยไม่ข้าม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะสำหรับคันนี้เนาะ เลขไมล์ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ในส่วนของไฟหน้า ไม่เหลืองนะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ หล่อเลยอะหล่อมากๆเลยนะ ตัวลงตัวล้อใดๆเป็นงานเดิมจากศูนย์ทั้งหมดนะคะ ล้อของของศูนย์ Accord เขาอะเนาะ แล้วก็ตัวยางคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวสีคันนี้จะได้เป็นสีเทาดำ บอดี้รอบคันสวยเลย แล้วเลขทะเบียนได้เลขนี้เลยเนาะ ถูกต้องไหม หนึ่งหนึ่งเก้า หล่อ หล่อเลย หล่อแล้ว หล่อแล้วหล่ออีก ภายในคันนี้นะคะ นี่เลย อ่ะ กุญแจ Smart Keyless ระบบ Engine Start มีไปให้ได้ใช้ครบๆเลยนะคะ พวงมาลัย Multi Function หน้าจอวิทยุเป็นแบบ Touch Screen Air Auto แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างตกแต่งด้วยเป็นชุดลายไม้ แต่ว่าลายไม้สีของเขาคือไม่ได้แบบว่าดูเป็นดูแก่ดูอะไรนะ ไม่ไม่ได้ดูแบบนั้นเลยนะคะ ให้ดูสุขุมนุ่มลึกมากกว่าความรู้สึกหนูที่ว่าที่ว่าให้มากับคันนี้นะคะ คือเขาจะเป็นแบบตกแต่งด้วยลายไม้สีออกครึ้มๆนิดนึง เทาๆนิดนึงประมาณนี้นะคะ ช่องแอร์หลังมีไปให้ได้ใช้ตรงนี้ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว เก็บคงเก็บของได้ๆนะคะ ใช้งานปกติดีทุกระบบเลยสำหรับคันนี้ อ่ะโอเค ดูมาจนถึงตอนนี้ อยากได้รถกันแล้วใช่ไหมคะนะคะ แต่ว่าซื้อวันนี้ไปได้แต่รถอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะคะ พี่ๆท่านไหนดูจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็โทรมาหาทรายนะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้รถจริงๆทรายแถมประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ไปให้พี่ๆเลยค่ะ แบบซ่อมศูนย์นะคะหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโล อย่างเช่นคุณซื้อคันนี้ไป มาด้านะคะคุณก็สามารถที่จะเข้าศูนย์มาด้าได้เลย ก็คือประกันเครื่องเกียร์ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้แค่เครื่องยนต์กับเครื่องเกียร์อย่างเดียว มันมี แปด หมวดหมู่หลักๆที่คุ้มครองเลย อย่างเช่นระบบระบายอากาศ ระบบ เอ บี เอส ต่างๆ ระบบรักษาความปลอดภัยอะไรแบบนี้ คือมันครอบคลุมหมดเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจคันไหนรีบโทรมาหาทรายได้เลยนะ แล้วบอกว่าดูคลิปนี้มาทรายจัดประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์ให้เลยนะคะ โอเค ขอรถตู้หน่อย สำหรับรถตู้นี่จอดคู่กันพอดีเลยนะ อันนี้คือหน้ายาวที่เราตามหานะคะหนูก็หนูก็รู้สึกว่ามันขับมันสมควรที่ที่ให้คนตามหาจริงๆ เพราะว่าเวลาขับแล้วเนี่ย feel มันขับแบบเหมือนไม่เหมือนขับรถตู้ คือถ้าเทียบกับอันเนี้ยคือเครื่องมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเวลาเรานั่งเนี่ยคือเราจะนั่งขับบนล้อ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นโฉมนี้ปุ๊บเนี่ยฝาตัวเครื่องย้ายมาอยู่ตรงนี้ ล้อก็มาอยู่ข้างหน้า เราก็ถอยไป คือมันก็ feel เหมือนขับรถกระบะเลย แต่เป็นรถกระบะช่วงยาวขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อัตราเร่งดีมาก และพี่ๆท่านไหนนะคะ เป็นสาวก Toyota Revo อยู่แล้ว คันนี้เครื่อง สองจุดแปด จี แอล เครื่องตัวเดียวกัน บล็อกเดียวกันกับ Revo เน้นความประหยัดน้ำมันนะคะ เอาไปคือใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า อ่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ราคาหนึ่งล้านกับ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งปี สิบเก้า ที่ล็อตเดียวกันเนี่ยมีไมล์แสนแปด ไมล์แสนเจ็ด ไมล์แสนห้า สามคันนี้นะคะมาก่อนได้เลือกก่อนราคาเดียวกันเลยหนึ่งล้านกับ หนึ่งแสนบาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนดาวสักประมาณ หนึ่งแสน ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นแปด หมื่นไปๆประมาณนี้แหละนะประมาณนี้โอเคนะโอเคหรือพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถกระบะนะคือรถกระบะของเราเนี่ยคือไม่ใช่ว่าแบบเป็นขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะอย่างเช่นคันนี้ก็มีสีเนี่ยที่เป็นอย่างเช่นว่ามีตัว L ก็คือตัวเริ่มต้นเนาะมี L มี แอล ดี เอ มี Z มี M อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะบอกว่าจะบอกว่ามีให้เลือกทั้งหมดเลยถ้าคุณอยากได้ตัวท็อปสุดนะคะรถปี ยี่สิบสาม ตัว M ฟังก์ชันครบๆเลยเนี่ยสีนี้เลยมีนะคะแต่ว่าคันนี้ก็คือเป็นตัว L เนาะตัว L ตัวเริ่มต้นราคาดีมาก หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์สี่หมื่นกิโลนะคะหรือว่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ ที่ตัวอัพขึ้นมาหน่อยฟังก์ชันก็มากกว่าเดิมนิดหน่อยก็คือ มันก็ยังไงดีอะเข้ามาทดลองขับเข้ามาเลือกเลยดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าบอกตรงนี้อาจจะมีอาการงงนิดนึงเดี๋ยวต้องลองใช้ต้องลองมานั่งดูนะก็จะก็คือจะได้ทราบเลยว่าแต่ละคันมันแตกต่างกันยังไงแต่จริงๆคือเรามีให้เลือกหมดเลยแต่ละฟังก์ชันอะไรต่างๆเนาะโอเคอ่ะคันนี้รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน Toyota Avanza นะคะคันนี้คันเมื่อสักครู่สีบรอนซ์เงินคันนี้สีดำนะคะแล้วก็เลขไมล์ประมาณ หกหมื่น โลราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน รวมทุกอย่างเราไม่ข้าม เจ็ดพันห้าร้อย ดีกว่าอันนี้คือกรณีออกรถศูนย์บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทก็มีค่าประกงประกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าปีแรกไฟแนนซ์เขาก็จะให้เราทำประกันประมาณนี้นะคะอ่ะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าคือคันนี้ได้เป็นปี สิบเก้า ปลายปีนะจดปี ยี่สิบ นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหน้าจอวิทยุเป็นแบบทัชสกรีนทัชสกรีนแอร์ออโต้แบบนี้นะคะต้องขออภัยเรื่องฝุ่นคราบนิดนึงนะคันนี้รถเข้าใหม่แต่ใดๆคือโครงสร้างมันก็ไม่ได้มีการบุบยับยูยี่อะไรประมาณนี้เนาะคันนี้ได้เป็นตัว G เลยนะคะกล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยแอร์ด้านบนเนี่ยเมื่อสักครู่นะคะได้ทำการเข้าไปนั่งนิดนึงก็คือเย็นทั้งคันนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราทำการติดให้ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับรถครอบครัวผ่อนเบาคันนี้ไม่หกหมื่นกิโลเท่านั้นเหมือนเดิมคันนี้พี่ๆท่านไหนจัดไปนะทรายแถมประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์ให้เลยนะคะคันนี้แบรนด์โตโยต้าก็เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศไทยนะคะอ่ะซื้อคันนี้ไปก็เข้าศูนย์อีซูซุได้เลยทั่วประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนถูกใจคันไหนอ่ะดูไม่ทันย้อนย้อนกลับไปดูได้เลยหรือพี่ๆท่านไหนนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลนะคะกับคันอื่นๆที่ทรายไม่ได้พาไปดูแต่เราอยากได้อะไรประมาณเนี้ยก็โทรหาแอดมินตามเบอร์โทรด้านล่างหรือจะแอดไลน์ แอท พี วาย สี่สองสามหก มาได้เลยนะคะแล้วก็แจ้งว่าดูคลิปนี้มานะคะจะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษที่ทรายได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ลูกค้าโทรมา